คลองถม นะคะแดดเปรี้ยงๆเลย สวัสดีค่ะลูกค้า
ครับ
มาจากที่ไหนคะ
อยู่หนองจิกเนี่ยฮะ
แล้วดูมาจากที่ไหนคะเนี่ย เพจหรือว่า TikTok คะ
ในเพจเนี่ยครับผม
พี่มาหาอะไรคะ
ดูไปทั่วฮะเผื่อมีอะไรก็เอาไปเก็บไว้
เดินดูได้ตามสบายนะพี่ของเยอะมาก คิดเงินลูกค้านะคะ
สแกนนี้เลยป่ะ
พี่ภูคะ ลูกค้าได้อะไรไปบ้างคะ
นี่นะคะมีเจดีพัดนะคะ แล้วก็มัดไฟนะคะ วัดดวงเอา
มีสีไม่พอ